ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาที่ สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่นะครับบ้านยางงามนะครับ ก็นี่เป็นก็กำลังก่อสร้างกันนะครับเนาะ ก่อสร้างศาลานะครับ ที่สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่นะครับ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องนะครับ เอาบัดนี้ อยากจะได้พาเข้าไปเบื้องทางด้านใน ซึ่งพ่อสวัยนำทางไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะเอาตามพ่อสวัยไปครับผม พูดแล้วครับพ่อสวัยเข้าไปทางด้านในนะครับเด้อ ไปที่ต้นไม้ บ่รู้ว่าต้นไม้หน่อยหรือต้นไม้ใหญ่นะครับ ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาพ่อสวัยเพิ่นก็เห็นทั้งสามตัวนะครับ เพิ่นเห็นทั้งสามตัว อยู่ทางด้านในนี่ครับเอาตามไปเบื้องว่าพ่อสวัยเพิ่นเห็นหยังโอ้คือหกเท่าละครับพ่อไหว
ทองครับทองนะครับเด้อใบไม้เป็นทองนะครับเนาะ โอ้ โอ้ยจะดึงเลยแหละผมเข้าไปแน่ครับขออนุญาตบัตรคำเด้อ ลูกศิษย์เลย
โอ้ อนุญาตเด้อปูนาเอ้ย
ก็เลย
คือหกเท่านอบาท
ครับยางมา เมื่อนี้ผมเห็นเห็ดหลายหลายครับจะเห็ดอีหยังเนี่ยเห็ดหยังคือหลาย
เอาตามพ่อสวัยไปครับ มีแต่เห็ดเบื่อล่ะครับ
แม่นบ่ โอ้
<laughs> คล้ายๆเห็ดบวกอุ้ยอุ้ย
นี่ครับยางมากนะครับเนาะก็เลยมาเห็น อ่า อ่าอันนี้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับมันลักษณะนี้ นะครับใหม่ครับอยู่ลักษณะนี้นะครับว่า พอดีก็เลยว่า เอาไม้คือยังอยู่สีนอสันนะก็เลยมาจับไม้นี่ออกครับนี่ ออกปั๊บนะครับเนาะ ออกไปแล้วนะครับว่า ออกไปแล้วก็เริ่มมาเหลือบเห็น เห็น C ครับ เห็นมันบ่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นเด็ก C ก่อนนะครับว่านี่ อันนี้ครับเด็ก C เห็นเด็ก C ก่อนนะครับเนาะ บาดเด็กก็มาสังเกตบางตัวนี้คือเลขเจ็ดแท้สันวะ <coughs> อ่าคือเลขเจ็ดแท้สันวะเมื่อไปบางว่าประเห็นหาครับนี่ครับ เห็นหาเกิดขึ้นเนาะครับเนาะ พอสมัยก็เลยว่าเจ็ดสี่ห้า นะ กับบ่น่าเชื่อหรอกครับว่าเฮามาเห็นลักษณะนี้แม่นเว้าให้ไผเชื่อก็คือสิบ่มีคนเชื่อหรอกนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นห้อยเป็นหยังข้างไม้หะไปหามา อยู่ที่ อ่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นแดงนะครับว่าเป็นต้นแดง ต้นแดงต้นแดงกับบ่ใหญ่ครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเจ้าของ อ่ามีสัมผัสอีกอย่าง ก็เลยมาส่องให้เบิ่งครับ มาส่องให้เบิ่งครับก็เลยบัดนี้ บัดนี้เห็นอีกเด้ครับ เอฟ ซี ครับ
ของวันนี้พ่อไหวเห็นตัวใดเนาะครับบัดนี้
อ่าเห็นอีกแล้วครับบัดนี้ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับเด้อ แต่ว่า เอฟ ซี ที่เห็นเป็นตัวไหน ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ครับ เห็นอีกแล้วครับ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะพอไว้เห็นอีกแล้วอยู่เทิงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับเด้อ เอา ให้ เอฟ ซี เบิ่งออกกันครับว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิเฉลยที่หลังเดี๋ยวสิขยายเบิ่งครับว่า เอาโอเคครับเอาได้กันแล้วครับบัดนี้ ขยายมาได้แล้วเนาะครับเนาะ สายตาไปเห็นพอดีครับ อยู่เทิงขึ้นอีกจักหน่อยนะครับเนาะ เอาเบิ่งคักๆครับ ว่าเห็นเป็นตัวใด คอยเฉลยที่หลังนะครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นแดงนะครับเด้อ ให้โชคมาแล้วงวดที่แล้ว คือเจ็ด สี่ห้า เจ็ดสี่ห้านะครับ แต่บัดนี้ พอพอเพิ่นเพิ่น เอฟ ซี ทั้ง เมืองนอกเพิ่นบอกว่า ให้ไปเบิ่งให้แน่ เห็นใบเป็นสีทองหมดว่าท่านว่า อ่ะเห็นใบเป็นสีทองหมดเนาะครับเนาะอันนี้เป็นต้นแดงเนาะ
ต้นแดงครับผม
ต้นแดง ต้นแดง นี่แหละครับ วันนี้ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นอีกก็เลยมาเห็นอีกครับ เห็นอีก
บ่ไหวเฮ็ดเอาไปแกง
อืม
แกงบ่ไหวกินกัน
เห็นชัดเลยครับ เอฟ ซี เห็นคือพอไหวบอกกับเบิ่งนะครับเด้อ เอาบาดนี้สิเฉลยให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
จะเลยให้ฟังครับ
เฉลยให้ฟังแล้วก็ซี่ให้เบิ่งครับอืมซี่ให้เบิ่งความครับเนาะ โอ้มีใหม่บ่เนาะเนาะ หาใหม่มาซี่ก่อนครับ ซี่เบิ่งได้ เอฟ ซี เด้อเอายังอยู่หม่องเก่าอยู่ครับเห็นอยู่เก่า <coughs> อันนี้เป็นเลข เบิ่งที่แรกสุดนะครับเป็นเลขเก้า นะครับเป็นเลขเก้า นะครับเนาะเบิ่งตัวนี้เป็นเลขห้าได้ เอฟ ซี อ่า เห็นบ่ครับเลขห้าครับ ตัวนี้พอพอสมัยเบิ้งที่แรกเป็นเลขเก้าครับ อ่าเบิ้งนะครับเด้อ แต่ว่าเบิ้งไปมาคือยังเลขสาม แม่นบ่ต้องใส่เห็นบ่ เห็นคือกันบ่
แม่นครับ
อืม เก้าห้าแต่ว่าเห็นแค่สองตัวครับบัดนี้ หรือว่าสามหาเด้อครับเด้อ
เพราะว่าตัวเก่านี่คล้ายๆสาม
เออ เออตัวเก้าคล้ายๆสามเนี่ยครับตัวเก้าคล้ายสาม
ครับผม
แต่ว่าหานี่บ่เปลี่ยนแปลงครับหาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
หาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวนี้เป็นเก้า เก้าหรือสามนะครับตัวนี้มี มีปัญหาครับมีปัญหานะครับเนาะ คันเป็นสามตัวก็สิเป็น สามเก้าห้าครับ นะเพราะว่ามันมันซ่อนอยู่ในสองตัวตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในสองตัว
เป็นบางๆเลื่อมๆกันอยู่เนาะครับ
อ่าอ่าเป็นบางๆอ่าเป็นเก้ากับสามก็ได้นะครับเป็นเก้าก็ได้เป็นสามก็ได้แต่ว่าตัวนี้หาชัดเจน เห็นอันแรกนะครับเด้อ เห็นอันแรกเลยบ่บ่แม่นหมองไม้หะเด้อครับเด้ออยู่เทิงหมองไม้หะขึ้นไปอีก เอฟ ซี ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นว่า อ่าฝันว่า พอสวัยพาเพิ่นมาหมองนี้ครับ พาเพิ่นมาเบิ่งต้นไม้ตัวนี้แล้วเห็นเป็นใบสีทองหมดว่าซั่นว่า เออก็เลยเพิ่นเลยว่าให้มาเบิ่งให้อีกแน่ว่าซั่นว่า ข้าสิมีโชคมีลาภนำอีกเนาะครับเนาะ อืมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ จงใช้วิจารณญาณการรับชมครับ
โชคไปโชคมันเนาะครับพ่อไหว
เอ่อ ครับ โชคไผโชคมัน
ครับผม
อ่า กับผู้ที่ทำบุญหลายก็ได้หลายกับผู้ที่ทำบุญหน่อยก็ได้หน่อย
ถึงในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้กันเนาะครับ
ถึงจึงวดที่ทำมานี่สร้างอยู่กับสร้างอยู่นี่นะครับได้เด้อ แต่ว่าอยู่ทางอื่นขั้นเสือพอไหวกะผู้คนก็ว่าโอ้ยบ่ได้ตามเลยว่าซั่นว่า อ่าเพิ่นก็สิเชื่อแน่บ่เชื่อแน่แหละครับเพราะว่า เพราะว่ามันมันเป็นอยู่กับต้นไม้เป็นที่ว่าบ่คนบ่น่าบ่ บ่น่าเชื่อถือนะครับบอกง่ายๆ อ่าแต่ผู้ใดเชื่อคนก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับอีกอย่างต้นไม้ก็ต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ
ครับอ่าต้นไม้กะต้นแดงธรรมชาติเฮาเป็นต้น อ่าข้อกอดหุ่มอยู่ครับเป็นต้นไม้ๆ
ครับผม
อ่า เป็นกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเมตตาสงสารเฮา
อาจเพิ่นสิมาเขียนให้เนาะครับพ่อไหว
อืม แม่นเพิ่นสิดลบันดาลให้เฮาเห็นเป็นตัวเลข อ่าเห็นเป็นตัวเลขก็ได้เด้อครับเด้ออันนี้ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ผู้ที่เชื่อถือนะครับเนาะผู้ที่มักผู้ที่เชื่อ อ่าคือเอิ้นว่าความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับผม
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอสวัยกับเว้าบ่แบบบ่บ่บ่ว่าบ่ว่าอยากให้เชื่อครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนเส้นแต่ละคนบ่คือกัน แต่ละคนถ้าเข้ามาปุ๊บนี่ครับ ถ้าภูมิเพิ่นบ่ อ่า บ่ถือกับภูมิเพิ่น หรือว่าวาสนาบ่ตรงกันกับภูมิเพิ่นภูมิเพิ่นก็บ่ให้เลยครับ เห็นอยู่ก็บ่เอาซั่นนะครับ เพิ่นให้ปานใดเห็นอยู่ก็บ่เอาซั่นนะคือ คือความเชื่อหรือคือว่าวาสนาเฮาบ่เคยสร้างสะสมกันมา บ่เคย อ่าร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเนาะครับเนาะแต่ว่าอ่าอันนี้ก็ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิอ่า วิจารณาเบิ่งนะครับเด้อวิจารณญาณครับการ อ่าลงทุนทุกอันก็มีความเสี่ยงนะครับเนาะเอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพอสวัยเนี่ยนะครับเด้อ
แล้วก็ทองใสพารวยเนาะครับ
อืมเอา อย่าลืมนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็ วิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนสิลงทุนนะครับเนาะถ้าเห็นเป็นตัวไหน เอฟ ซี เก่าตัวนั้นนะครับเด้ออยู่กับตาของ เอฟ ซี อีกต่างหากครับ อันพอไว้กะ มันมันสูงครับมันต้องมันต้องจับให้นิ่งๆมันก็บ่นิ่งครับ
บ่นิ่งแล้วครับอีกอย่างหนึ่งก็ยุงกัด <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเอฟซีครับ
ยับไปยับมาอยู่ซั่นแหละครับเนาะ อืมแม่นอยู่ครับเพราะว่ามันอยู่ในป่าเด้อครับเด้อนี่ เอา นี่คือต้นไม้ที่ เอาเบิ่งตรงเทิงๆอีกจักหน่อยกันนะครับ เอาเป็นอีหยังคือ
คือปันน้ำตาย่อยเลยที
เออมันอีหยังคือดำคือลืออยู่เทิงหั่น มองงาใหม่ครับ คือเป็นตะยานเนี่ยแหละครับ โอ้ยุงกัดบัดนี้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง เอา
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
นี่
เอฟ ซี ครับยุงกัดก็สิมีสั่นไม่ดิ้นนะครับ
อืม อืมเอาเอาอันนี้ก็เบิ่งเอานะครับเด้อ วิเคราะห์วิจารณญาณดีๆ ได้เลขไป พร้อมกันแล้วครับ
เอาสรุปครับพ่อไหวเห็นตัวใดแท้ๆแบบนี้ครับสรุปให้
อ้าว
เอฟ ซี เพิ่นนะครับ
เห็นที่แรกเก้าหาครับ
ครับผม
แต่เบิ่งไปมากๆคือสามหาเลยครับเด้อ เฮาจับเป็นสองตัวเอาสามเก้าหาครับเด้อ
ครับ โอ้สามเก้าห้า
ครับมาตัดเลนสองตัวเอาเด้อ เอฟ ซี ครับให้มาตัดเลนสองตัวเอา
ครับผม
ครับเอาอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็โดนพอสมควรนานพอสมควรแล้ว ก็ขอ ยุติคลิปเอา
ครับ เอฟ ซี ครับก็ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับว่า เป็นตาจัดบ่ถ้าเป็นตาจัดก็จัดไว้นะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่นี่ไว้นะครับ สามเก้าห้านะครับ สามเก้าห้าเพราะว่างวดที่ผ่านมาพอไหวเพิ่นมาเห็น ก็เป็นเจ็ดห้าสี่นะครับแต่ว่าสลากกินแบ่งออก สี่เจ็ดห้านะครับ งวดนี้บ่รู้ว่าจะตรงหรือไม่จะออกหรือบ่ ก็พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ แต่ว่ากับบ่แน่ครับอาศัยดวงอาศัยบารมีของผู้อื่นเพิ่นนะครับซึ่งทางวัดเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างทางสำนักสงฆ์หรือว่าที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับสำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่บ้านยางงามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทองใสพารวยนะครับ เพื่อจะได้ไปเป็นกำลังใจ จะได้เดินทางไป สถานที่อื่นอีกเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม